ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ก็คือ เมื่อคนเรามีระดับไขมัน cholesterol LDL สูงกว่าปกติ เราควรลดระดับไขมันตัวดังกล่าวลงสู่ระดับใด จึงจะเหมาะสมที่สุด ท่านผู้ชมครับ เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่า การที่คนเรามีระดับไขมัน cholesterol LDL สูงกว่าปกติ หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ทำการรักษา มันก็จะทำให้คนผู้นั้นลงเอยด้วยการเกิดโรคเส้นเลือดแดงตีบแข็ง แล้วก็นำไปสู่การเกิดโรคหัวใจ ตลอดรวมถึงสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องลดระดับไขมันตัวดังกล่าวลง คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า เราจะต้องลดระดับไขมันตัวดังกล่าวลงสู่ระดับใด จึงจะเหมาะสมที่สุด เกี่ยวกับเรื่องนี้ ปรากฏว่ามีผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมโรคหัวใจในสหรัฐอเมริกา เขาได้ให้คำแนะนำออกมาว่า เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเป็นโรคหัวใจและสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด เขาจึงกำหนดเอาไว้ว่า ใครก็ตามมีระดับไขมัน cholesterol ในกระแสเลือดสูงกว่าปกติ แล้วปรากฏว่าคนผู้นั้นเคยมีประวัติว่าเกิดเป็นโรคหัวใจและสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดมาก่อน เขาผู้นั้นควรลดระดับไขมัน cholesterol ลงต่ำกว่า 70 มิลลิกรัม per เดซิลิตร แต่ถ้าหากคนผู้นั้นไม่เคยมีประวัติว่าเป็นโรคหัวใจหรือสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด หรือเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดมาก่อนเลย เป็นเพียงมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรค เช่นเป็นความดันโลหิตสูง หรือเป็นเบาหวาน เป้าหมายของการลดระดับไขมัน cholesterol คือให้ต่ำกว่า 100 มิลลิกรัม per เดซิลิตร ก็เพียงพอแก่การที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคดังกล่าวได้ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ